บรรยากาศค่ะ อันนี้เครื่องดื่มสาวผู้ไทยกาแฟ เปิดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ไง้อย่างนี้ แล้วก็เทเข้าไป กาแฟดำนะจ้า นี่กาแฟดำ ดื่มกาแฟดำค่ะ ดำอีหลี ดำอหลอ ดำอีหลี ดำกระดอกดำกระเดี่ยเลยจ้า บ่ได้นอนกันละคืนนี้ ตาแจ้งจ่างป่าง อือหือ กาแฟดำ ผักรอบขามรอบเอว ผักกินได้ ผักกินบ่ได้ หญ้ากินได้ หญ้ากินบ่ได้ เต็มเลยจ้า ใบตำแยก็เต็มอาญาอยู่ นั่งทับใบตำแยนี่ ต้นตำแยนี่ โอ้ย อยู่บ่ได้เด้อ <laughs> เออ นี่ บินมาจับแขนสาวผู้ไทยเลย โอเคปะ